ใช่ของเราเป็นสัญญาเดียวกับ BNK รุ่นที่สอง คือบางทีก็คิดว่าแบบ สมมุติว่าถ้าเราแบบ ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย หนูก็จะหมดสัญญาแต่หนูอยู่ในฐานะ CGM ใช่ปะ แต่มันก็จะเป็นแบบ มันก็จะเป็นเพราะคนอื่นเขาก็ต้องอยู่ต่อเพราะสัญญาเขายังไม่ครบอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะเป็นคนที่ต้องเดินออกไปคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบเหงาเหงาเหมือนกันนะ <laughs> มันไม่ได้เป็นการออกไปพร้อมกับเพื่อน ที่แบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการแบบเดินออกไปคนเดียวอะไรเงี้ย ถ้านึกถึงแค่ CGM นะเพราะว่าหนูก็อยู่ CGM มา3 ปี แล้วมั้งอยู่มามากกว่า BNK อีก ตอนนี้ก็เป็น CGM เต็มตัวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบแต่ว่าสัญญามันก็ยังเป็นแบบสัญญาเดิมมันช่วงเวลามันก็เท่าเดิมอะไรเงี้ยก็เลย งั้นถ้ามันหมดก็คงเป็นเราคนเดียวที่ตอนนั้นมันสิ้นสุดอะก็เลยแบบ มันก็เศร้าๆนะถ้าสมมติว่าเราเดินออกไปคนเดียวเราไม่ได้มีเพื่อนอะไรเงี้ย ใช่ เพราะอย่างแบบรุ่นที่หนึ่งเขาก็ยังแบบ คนที่ไม่ต่อใช่ไหมเขาก็แบบไปด้วยกันพร้อมเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยู่ด้วยกันไปด้วยกันจบพร้อมกันอะไรเงี้ยใช่แต่ว่านี่ก็แบบ หนูก็ไม่ได้จบพร้อมกับน้องๆใน CGM ไง มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบมันก็เหงาๆนะเข้ามาตอนแรกก็เหงาๆออกก็เหงาๆ <laughs> เป็นคนเหงาทุกปี <laughs> ใช่มันเป็นเรื่องตลกที่ไม่ตลกเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็แบบมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดแหละหนูก็ไม่อยาก พูดว่ายังไงอะไรยังไงก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่เราก็ยังรักในการที่จะ perform รักที่การที่จะทำอะไรนู่นนี่นั่นในวงนี้อยู่อะไรเงี้ยยังรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรได้ไม่เยอะเลยยังรู้สึกว่าอยากทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยอะก็เลยแบบว่า ไม่รู้ว่าเหลืออีกเท่าไหร่แต่ว่า จะทำให้มันคุ้มค่าที่สุด กับทุกๆโอกาสที่จะได้มานะคะก็อยากให้อยู่ด้วยกันในทุกๆโอกาสละกัน เรื่องที่จะต่อไม่ต่อมันก็ต้องเป็นกระบวนการที่ต้องไปคุยกันในช่วงนั้น ซึ่งหนูก็มันยังไม่ใช่ช่วงนี้ทุกคน <laughs> หนูยังไม่ได้ไป <laughs> มันยังไม่ใช่ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตในทุกๆอย่างอะบางคนอาจจะแบบอยู่ข้างนอกเขาก็แบบ เอาก็ต่อสิอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเข้าใจปะแบบเงื่อนไขของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ด้วยว่าตอนนั้นน่ะเรายังอยากทำอยู่หรือเปล่าหรือว่าอยากไปเผชิญโลกต่อไปอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่นี่เราก็อยากที่จะทำมันให้ดีที่สุดเพราะว่าหนูก็อยู่มา4 ปีกว่าๆแล้วปะมันก็เป็นความรักแหละไม่งั้นอยู่ไม่นานขนาดนี้หรอกถึงแบบว่าจะเจอเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตในการทำงานที่นี่อ่ะที่มันสอนเรา หลายๆอย่างให้เราแบบเรียนรู้แล้วก็โตขึ้นมากๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็ไม่ได้เสียดายหรืออะไรเลยถ้าไม่ได้มาที่นี่ก็ไม่ได้เจอทุกคนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า แต่เวลามันผ่านไปเร็วมากจริงๆนะแป๊บเดียวก็4 ปีกว่าๆแล้วปะ จะ5 ปีแล้วอะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ช่วงเวลานี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเก็บโมเมนต์ของ รุ่นที่1เอาไว้ใครที่มีคามิโอชิหรือว่าโอชิอยู่ที่รุ่นพี่รุ่นที่1ก็ ไปให้ เวลากับเขาเยอะๆเก็บโมเมนต์ของเขาเยอะๆแล้วก็ฝาก support ทุกคนถ้าออกไปจากวงนี้แล้วไม่ว่าใครจะทำอะไรเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเป็นอะไรก็ตามในอนาคตก็อยากให้ทุกคนแบบ support กันไปเรื่อยๆนะเพราะว่าจุดเริ่มต้นของเรามันก็คือที่นี่ก็จริงถึงแต่ว่าทุกคนมันก็ต้องสุดท้ายแล้วปลายทางมันก็ต้องออกไปเผชิญโลกข้างนอกอยู่ดีไม่ช้าก็เร็วอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอยากให้ทุกคนแบบ support คนที่ออกไปข้างนอกอะด้วย ให้อยู่กับเขาไปนานๆใช่ เราเสียเวลากับโควิดไป2 ปีจริงๆ ใช่ค่ะ